พวกเราจงจำไว้นะ พวกเราสร้างเทคโนโลยี สร้างโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย จนโทรศัพท์นี้สามารถรู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้บนจักรวาลนี่โทรศัพท์มันรู้หมดแหละ อยากรู้อะไรโทรศัพท์มันตอบได้หมดอะ แต่รู้ไหมสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มันไม่มีตัวตนอยู่จริง ตรงนี้มีใครสอนไหม สิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์นี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริง แต่มันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้พวกเรารู้ทุกสิ่ง แต่ความรู้ที่พวกเรารู้มาทุกสิ่งนั้นมันทำให้พวกเราพ้นทุกข์ไหม เมื่อพ้นไม่ได้ความรู้นั้นมันมีคุณค่าไหม ถ้าความรู้นั้น มันดีจริง ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ไหม ก็ความรู้ที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติเลย ถ้าความรู้นั้นมันดีจริง ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ไหม คำตอบมีแค่นี้ ไม่ได้ เมื่อไม่ได้แล้วไปแสวงหาความรู้ประเภทนั้นเพื่ออะไร ความรู้ที่จะทำให้พวกเราพ้นทุกข์ได้จริง คือการเห็นอาการปรุงแต่งห้าอาการนี้เป็นอนัตตา คือการตื่นรู้อยู่ภายในแล้วเห็นอาการปรุงแต่งเหล่านี้เรียกว่าเห็นทุกข์มันไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นอาการห้าอาการนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง เมื่อเห็นว่ามันไม่มีอยู่จริงมันก็ไม่มีเรา วิชาที่จะทำให้พวกเราพ้นทุกข์ทำไมไม่สนใจ วิชารู้แจ้งจิตทำไมไม่สนใจ